สวัสดีครับเจ้าจอลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็นฟุตบอลในคืนวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนะครับซึ่งก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจครับเราเริ่มจากพรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซครับที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับเกมนี้เล่นกันที่เซลเฮิร์สพาร์คครับบ้านของคริสตัลพาเลซครับทีมเจ้าถิ่นพาเลซครับพวกเขาฟอร์มดีมากครับเกมล่าสุดบุกชนะเวสต์แฮมมา 2-0 นะครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลมา 0-2 ครับเป็นการพ่ายแพ้ในช่วงท้ายเกมนะครับคู่นี้เจอกันก็ถือว่าสนุกนะครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับแต่ก็เชื่อว่าแม้ว่าพาเลซจะฟอร์มดีครับแต่เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่กลัวพาเลซเหมือนกันครับและเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดก็มีคุณภาพมากพอที่จะไปเก็บแต้มในบ้านของพาเลซครับคู่นี้เชื่อว่าน่าจะเสมอกันอย่างน้อยครับพาเลซกับเบรนท์ฟอร์ดน่าจะออกมาที่2-2ครับมีการยิงประตูกันเยอะส่วนคู่ต่อมาครับท็อตแนมฮอสเปอร์เล่นกันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับจะพบกับทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ถือว่าฟอร์มไม่ดีกันทั้งคู่ครับในช่วงหลังนะครับและก็ตามเกมนี้ก็เชื่อว่าแนวรับของเลสเตอร์ที่ยังมีจุดอ่อนเยอะครับไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของสเปอร์ไหวครับเชื่อว่าเกมนี้สเปอร์ก็น่าจะเปิดบ้านแล้วถล่มเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ครับรูปเกมจะเป็นเกมที่แลกกันไปแลกกันมานะครับแต่เชื่อว่ายิงกันไปยิงมาเนี่ยทางด้านสเปอร์น่าชนะเลสเตอร์3-1ครับคู่ต่อมาก็จะเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่าครับที่จะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้แอสตันวิลล่าก็ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับครับแต่กลางสัปดาห์เพิ่งไปแพ้โมนาโกมาครับในแชมเปี้ยนลีกทำให้เกมนี้ก็ต้องหันกลับมาเต็มที่ลีกครั้งนึงครับเจอกับเวสต์แฮมที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชมาครับเป็นแกรมพอตเตอร์รูปเกมของเวสต์แฮมก็ดูรัดกุมขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามคู่นี้ก็เชื่อว่าวิลล่านั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่เวสต์แฮมจะรับมือได้ครับเชื่อวิลล่าจะชนะในเกมนี้ครับ2-1ส่วนคู่ที่4ครับจะเป็นเกมระหว่างฟูลแลมครับที่จะเปิดคาเวนคอตเทจครับพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฟูลแลมเพิ่งบุกไปชนะเลสเตอร์มา 2-0 ครับในเกมที่แล้วขณะที่แมนยูนั้นก็เกมลีกกันเปิดบ้านแพ้ไบรตัน 1-3 ครับก่อนที่จะไปชนะเรนเจอร์ 2-1 ในยูโรปาลีกนะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าทางฟูลแลมครับเล่นในบ้านดีอยู่แล้วครับก็น่าจะอาศัยความได้เปรียบในบ้านครับเดินเกมเข้าใส่แมนยูไนเต็ดเหมือนกันครับแต่แมนยูก็ต้องรอจังหวะโต้กลับดีๆครับซึ่งเป็นรูปเกมที่พวกเขาถนัดนะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับ2-2ครับสำหรับเกมนี้ส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นลาลิก้าสเปนครับคู่นี้เล่นกันตี 3นะครับบาร์เซโลนาจะพบกับบาเลนเซียครับซึ่งเกมนี้บาร์ซ่าล่าสุดนั้นบุกไปชนะเบนฟิก้ามา 5-4 ครับเป็นเกมที่ระทึกขวัญมากครับในแชมเปี้ยนลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนบาเลนเซียนั้นเปิดบ้านชนะโซซิดาดมา 1-0 ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเกมนี้เจอกันที่ไหนก็ถือว่าสนุกครับแต่ก็เป็นบาร์เซโลนาที่ฟอร์มดีกว่าครับในช่วงหลัง และเกมนี้ก็เช่นเดียวกันครับเชื่อว่าบาร์ซ่าที่กำลังลุ้นแชมป์กับทางเอโกมาดริดและเรอัลมาดริดอยู่เนี่ยก็ต้องเต็มที่ครับเชื่อบาร์ซ่าชนะในเกมนี้ได้ครับ3-0ครับก็เป็นฟุตบอลในวันนี้ครับ